หลวงปู่แสงญาณวโร เทศนาอบรมพระสงฆ์และฆราวาส เรื่องธรรมนำพ้นทุกข์ ธรรมะวันอาทิตย์ ขอนำพระเทศนาของหลวงปู่แสงญาณวโร อายุหนึ่งร้อยปี ต่อจากอาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งเป็นตอนสุดท้าย ในโอกาสเทศนาอบรมพระสงฆ์และฆราวาส เรื่องธรรมนำพ้นทุกข์ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่วัดป่าอิสิปตนมฤคทายวัน บ้านไก่คำ ตำบลไก่คำ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ จากหนังสือแสงธรรมส่องใจ โดยหลวงปู่แสงญาณวโร เทศนาว่า บางครั้งก็รื่นเริงบันเทิงกับโภคทรัพย์ บางทีก็มีโมหะ สมาธินิดหน่อย ไม่รู้จะเอาอะไร มันหลายสิ่งหลายอย่างเกินไป โภคทรัพย์ก็เป็นของดีอยู่ อริยทรัพย์ก็เป็นของดีอยู่ แต่ดีต่างกัน อริยทรัพย์ดีจะพาพ้นทุกข์ พ้นอยาก ไม่มาเกิดแก่เจ็บตายในวัฏสงสารอีกต่อไป เป็นงานที่สิ้นสุดแล้วไม่ยุ่งเหยิง ไม่มาเข้าท้องเข้าไส้ของใคร ไปเอือบน้ำพริก น้ำเกลืออยู่ในท้อง กว่าจะคลอดออกมา แสนทุกข์ทรมานจริงๆ ใครๆก็ออกมาจากท้องแม่ กว่าจะคลอดออกมาได้ ทั้งเลือดทั้งยางอะไร เหม็นสาบเหม็นโขง เหม็นกุย ทางข้างบนฟากยมโลก ทางข้างล่าง ฟากอเวจีมหานรกนู่น มันหอมเกินไปนะ ก้อนเราก็นั่งอยู่นี่ ก้อนของบิดามารดาผสมกัน ไม่ใช่ของเรา มีแต่นามธรรม จิตใจมาเที่ยวเกิดเที่ยวตาย มีแต่เข้าปฏิสนธิ ถ้ามีกิเลสเข้าปฏิสนธิ ในภาพนั้นภพนี้ต่อไป ถ้ามันหมดกิเลสแล้ว ก็ไม่มาเข้าอีก ล่ำลาพาจาก ปลอดเกษียณไปเลย ไม่ต้องมาเกี่ยวข้อง ถ้ามีอาสวะอยู่ มีกิเลสพัวพันอยู่ในหัวใจ ไปเข้าท้องคนนั้นคนนี้ บางทีทำความชั่วช้าลามก ไปเข้าเป็นสัตว์เดรัจฉาน เข้าเป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน นรกโน่นละมันไกล ทางต่ำทางสูงก็มาเป็นมนุษย์ ออกจากมนุษย์มาเป็นเทพบุตรบ้าง ผู้ชายก็เป็นเทวบุตร ผู้หญิงก็เป็นเทวดา เป็นอินเป็นพรหมไป ฟากอินฟากพรหม จะไปไหนก็ไปเถอะ หมดทางจะไปมันหมดแล้ว ทำให้มันจบก็ได้ ก็ต้องการนำไปเกิด การให้มันหมดมันสิ้นไป จะไปเรียนต่อปริญญาตรี โท เอกอีกต่อไป มันเอกอยู่พอแรงแล้ว ถ้าจัดเป็นหนึ่งมันเป็นเอกอยู่แล้ว ถ้าจิตไม่เป็นหนึ่ง มันว่าเอกอยู่วันยังค่ำคืนยันรุ่ง มันก็ไม่เป็นไป ถ้าจิตเป็นหนึ่งมันไม่วุ่นวาย เอกแปลว่าหนึ่ง ถ้าจิตหลายความคิดหลายปรุง ความแต่งทุกสิ่งอย่างมันสับสนวุ่นวาย มันไม่เป็นหนึ่ง เราพากันภาวนาก็ไม่ภาวนา มีแต่เอาความปรุงแต่งมานึกมาคิด มาสับมาสนปนเปกัน ผลสุดท้ายเลยไม่รู้จักรสชาติอะไร รสชาติของธรรมเอาชนะรสชาติทั้งปวง สัมโมหเวรคติ ธรรมจาริง สุขังเสติ ถ้าได้ดื่มรสของธรรมเป็นของล้ำเลิศที่สุด ดื่มน้อยมีความสุขน้อย ดื่มมากมีความสุขมาก มเหธรรมไหลเข้าไปในดวงจิต สะสางล้างขัดสี เจรไนให้เกลี้ยงเกลา เหลาแหลม เอาสติขัด ได้เอาหินขัด เอายากันบูดกันเน่า อะไรต่อมิอะไร เอายาขัดหาสีอะไร เอาสติปัญญาขัดหาหัวใจของเจ้าของ ปัญญาอยู่ที่หัวใจ สติก็อยู่ที่หัวใจ ศรัทธาก็อยู่ที่หัวใจ สติสมาธิอยู่ที่หัวใจ ถ้าไล่กิเลสออก ถ้าไม่ไล่กิเลสก็ไม่ออก มีกิเลสเต็มหัวใจ กิเลสกับธรรมะจะเอาอะไรล่ะ พระพุทธเจ้าสอนให้พ้นทุกข์ พ้นอยากในวัฏสงสาร ใครเอาไปได้ก็เอาไป ใครเอาไปไม่ได้ก็ปล่อยวางตามยถากรรม กรรมมุนียายถาโลเก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม กรรมดีกรรมชั่ว ใครทำอะไรก็รับไปอย่างนั้น มันแบ่งกันไม่ได้ ป้องกันได้แต่ของภายนอก ข้าวของเงินทอง ไร่นาสาโท ปันกันได้อยู่ สมบัติพันสถานทุกชิ้น ทุกส่วน ปันกันได้อยู่ แต่คุณงามความดี เราสร้างเอาใครเอามัน ลูกจะสร้างให้แม่ก็ไม่ได้ สร้างให้พ่อก็ไม่ได้ มันจิตใจคนละดวง ถ้าทำให้กันได้ พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้องค์เดียวเท่านั้นแหละ ตรัสให้มันหมดเลย แล้วเมตตาของพระพุทธเจ้า หาประมาณอะไรไม่ได้ อัปปมาโนพุทโธ อุปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ หาประมาณไม่ได้ มากกว่าพื้นปฐพี มากกว่าดินฟ้าอากาศโน่น ภูเขาเหล่ากออะไรก็มากกว่า ถ้าทำให้กันได้ พระพุทธเจ้าทำให้แล้ว ไม่ต้องมาทำให้มันยุ่งยากอะไรหรอก ไม่ต้องมานั่งปวดแข้งปวดขา ปวดหูปวดตา ปวดตีนปวดมือ อดหลับอดนอนอะไรหรอก นี่ของใครของมัน ใครกินใครก็อิ่ม ใครเห็นใครก็รู้ ใครไม่เห็นก็เชื่อตามเขา เขาว่าผิดก็ว่าผิดตามเขาไปเรื่อย ของใครของมัน คนไม่เชื่อตนมันเป็นอย่างนั้น ถ้าคนเชื่อตนเห็นด้วยตนเอง ปัจจตัง รู้เองเห็นเอง ไม่ต้องไปเชื่ออะไรอีกต่อไป มันหมดไป ถ้าเป็นนักปราชญ์บัณฑิต พูดขึ้นมามันถูกอยู่แล้ว ถ้าเราทำให้มันถูกอยู่แล้ว จะไปศึกษาอะไรอีกต่อไป มันไม่ใช่อยู่ที่อื่นไกล พูดของที่มันมีอยู่แล้ว กายมีอยู่แล้ว วาจาก็มีอยู่แล้ว ใจก็มีอยู่แล้ว เอานี่ประกอบความภาคเพียร ให้มันเกิดให้มันมี สิ่งไม่มีให้มันเกิด สิ่งมีแล้วให้มันเจริญ ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อยากพ้นทุกข์ พ้นภัยไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป สร้างไปเถอะ ไม่ขาดทุนศูนย์ดอก พระพุทธเจ้าไม่เคยพูดโกหกพกลมเหมือนชาวโลก ชาวโลกมีแต่โกหกกัน บางคนก็ไม่โกหก แต่มันน้อยคน ไม่โกหกมากก็โกหกน้อย คนอีสานโกหก แปลว่าตั๋ว ไทยเขาว่าโกหกพกลม ต้มตุ๋นกัน ผลสุดท้าย ตัวต้มตัวก็มี